สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมา ถามคำถาม <laughs> คำถามที่คุณอยากรู้นะคะ มากันที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะทำไมไม่ชัดเจน เขาอยากชัดเจนไหม คุณอยากชัดเจนไหม ประมาณนั้น มากันที่ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เรามาดูสถานการณ์ของคุณก่อน คำถามมาจากใต้คลิปที่พวกคุณอยากรู้ อาจารย์เอามาจากใต้คลิป คุณพิมพ์คำถามไว้ที่ใต้คลิปได้เลย ว่าคุณอยากรู้อะไร อาจารย์จะเอามาถามให้ เอามาตอบให้ เออ เอามาถามเสร็จแล้วตอบให้เสร็จเลยนะจ๊ะ มากันที่ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เรามาดูกันซิว่าสถานการณ์ของคุณที่ผ่านมา อดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงกัน สถานการณ์ความรักของคุณนะคะ เครียดเหรอคะ นอนไม่หลับจิตตกเป็นอะไร เป็นอะไร จิตใจว้าวุ่นตัดสินใจจากอะไร ทะเลาะกับใคร <laughs> มันมีไพ่ขึ้นมาอย่างนี้อาจารย์ก็เลยถาม นะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์เปิดไพ่หมดก่อนนะ โอเค ไพ่ใบแรกของคุณเป็นเก้าดาบ ความคิดของคุณนะตอนนี้นะคะ มีความเครียด มีความจิตตก วิตกกังวลกับบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ผ่านมา อาจจะนอนคิดถึงใครคนนึง นอนไม่หลับ ดึกๆดื่นๆตื่นขึ้นมาคิด หรือว่าในความทรงจำ ในความนึกคิดของคุณนั้น ยังอยู่กับใครสักคนที่ไม่อาจทำให้คุณลืมเลือน เครียดเรื่องอะไร เครียดเรื่องเงิน เครียดเรื่องชีวิต เครียดเรื่องทั่วๆไป เครียดอะไร <laughs> เอ่อ เครียดอะไรอยู่ อยู่ในสภาวะอ่อนแอค่ะ คิดมาก มีเรื่องให้เครียดเยอะอ่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความ มีความรู้สึกถึงอารมณ์ที่มันมีความเครียดแล้วบอกใครก็ไม่ได้ จิตใจอ่อนแอทีเดียวนะตอนนี้นะคะ ระวังเรื่องของเรื่องของญาติ ญาติจะนำความเดือดร้อนกาย เดือดร้อนใจ เดือดร้อนเงินมาให้ มีแนวโน้ม คือสภาวะของคุณแบบค่อนข้างสับสนอะมีแนวโน้มในทิศทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จิตตกเขาเรียกจิตตก จิตตก มีปัญหาที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ ปัญหาที่รุมเร้าจิตใจ เป็นความเครียดที่บอกใครก็ไม่ได้หรือเปล่า เออ คิดเอง คิดเอง มีความเครียดแล้วเอาเก็บมาคิด คิดเอง เออ เอง เออ Ace of Swords ที่ผ่านมาในอดีตตัดสินใจจากใครสักคน ตัดใจ พยายามตัดใจด้วยความเข้มแข็ง ด้วยการเอาชนะ พยายามที่จะเอาเอาชนะจิตใจตัวเองให้ได้อะ เออ ประมาณนั้น ทะเลาะกับใครเข้ามา มีห้าดาบ ที่ผ่านมาอาจจะทะเลาะกับคนรัก ทะเลาะกับคนรอบข้าง มันหงุดหงิดน่ะ เรียกว่ามันหงุดหงิดจิตใจฟุ้งซ่านไม่รู้ว่าจะเลือกเดินทางไหนดี มีเจ็ดถ้วยมาด้วยบางที บางทีในในอารมณ์ของคุณอาจจะมีความเพ้อฝันคาดหวังกับอะไรมากเกินไปก็ได้ การที่คุณคาดหวังอะไร แล้วมันไม่ได้ไปตามที่คุณคาดหวังก็สร้างความเครียด สร้างความกดดันให้คุณได้เหมือนกันนะจ๊ะขอดูหน่อยสิเครียดเรื่องอะไร ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาไม่ได้พัฒนาหรอจ๊ะ อาจจะความรักที่คุณอาจจะเด็กกว่าเขายังอยากได้โอกาสจากความสัมพันธ์นี้ไหม การกลับมาของใครสักคนหรือใครสักคนยังอยู่ในชีวิตยังวนเวียนไปสืบไปส่องไปเฝ้ามองเขาอยู่ทั้งๆที่ก็พยายามบล็อกกายบล็อกใจบล็อกเฟซบล็อกไลน์แต่บล็อกแค่ไหนจิตใจยังก็ยังฟุ้งซ่านไม่ไม่สั่งซา <laughs> มีการวนเวียนไปไปกับกับของใครบางคนหรือเปล่าการวนเวียนไปกลับของใครบางคนหรือคนบางคนยังวนเวียนอยู่ในหมู่เพื่อนฝูงยังอยู่บนไทม์ไลน์ยังอยู่ในชีวิตจิตใต้สำนึกมโนอะไรอย่างนี้ก็ได้ที่ผ่านมาความสัมพันธ์ไม่ success ค่ะ ก็ประเมินก็มองก็ทบทวนถึงความสัมพันธ์ที่ผ่านมา ก็ดูแล้วว่ามันไม่ดีคุณอาจจะทะเลาะกันด้วยคำพูดที่แรงๆไปว่าอะไรเขาจ๊ะไฟใครไปว่าอะไรคุณไปว่าเขาหรือเขาว่าคุณไม่รู้ว่ามันมีการทะเลาะกันแล้วก็ต่างคนต่างแยกย้ายประมาณนั้น Ace of Cup ว้าวว้าวความรักมีอยู่แต่ต้องตัดอกตัดใจค่ะทำไมล่ะอ่าทำไมล่ะเพราะความสัมพันธ์ไม่คืบเหรอเพราะความชัดเจนไม่มีเหรอหรือเพราะคุณคิดว่าการอยู่ในความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่พัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นความเพ้อฝันเท่านั้นเป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาไปได้ช้ามากไม่มีสถานะคุยไปไม่ได้อะไรเลยอาจจะทักกันบ้างคุยกันบ้างส่งข้อความหากันบ้างแต่นานๆส่งกันทีไหม ลักษณะมามาหายหายไปไปกลับกลับคุณก็พยายามปรับหัวใจปรับความรู้สึก ก็ตัดใจดีกว่าเหมือนลักษณะของคนถ้าความสัมพันธ์มันทำให้คุณ ต้องเครียดอ่ะต้องจิตตกต้องคิดเยอะอ่ะ ก็ตัดใจประมาณประมาณเหมือนถ้าคุยไปก็ไม่ได้ตกไม่ได้แต่งไม่ได้ตังไม่ได้อะไรกับความสัมพันธ์นี้เลยเนี่ยก็ตัดแล้วดีกว่าตัดซะตัดใจอืม สิบดาบ <laughs> นอนจมกองเลือดผิดหวังเสียใจการเลิกราหย่าร้างการเดินออกมาจากใครสักคนคุณจากเขามาหรือเขาจากคุณไป ตอบอาจารย์ใต้เม้นด้วย ที่มันไม่ชัดเจนเพราะแบบนี้หรือเปล่า ที่สถานการณ์ไม่ชัดเจนเพราะว่ามันมีความรู้สึกว่าเรา เรารักเขามากเราชอบเขามากเราทุ่มเททุ่มกายทุ่มใจแต่สถานะไม่มีเหมือนเขาใส่ใจบ้างไม่ใส่ใจบ้างหรือเปล่า The Hangman ทุกอย่างถูกแขวนแล้วค่ะแต่ไปส่องเขาอยู่นะ ยังตามไปสืบไปส่องอยากรู้ความเคลื่อนไหวอยากรู้ความเป็นไปและยังเฝ้ารอบ้างในบางครั้งยังหวังในใจลึกๆและเฝ้ารอการรอคอยนั้นก็เยียวยาตัวเองไปด้วย จบ คุณคิดว่าในการจบครั้งนี้จบและเริ่มต้นชีวิตใหม่น่าจะเป็นสิ่งที่ดีและเป็นคำตอบที่ดีสำหรับคุณละ เพราะถ้าอยู่ต่อไปก็ไม่ได้ทำให้มีความสุข อยู่ไปก็ทุกข์ เลยตัดอกตัดใจบางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกจิตใจ แต่แค่หวังในใจลึกๆ แค่ยังมีความผูกพันเล็กๆ ที่มันยังค้างค้างอยู่ในใจน่ะนะ เออ พยายามเดินออกมาให้ได้ แต่ยังได้ไหม ความผูกพันยังมีอย่างที่บอก อาจจะยังไปเห็นเขาอยู่บนไทม์ไลน์ ไปเห็นเขาบน เฟซบุ๊ก ไปส่องเขา พอไปส่องเขายิ่งเห็นยิ่งเจ็บ ยิ่งเห็นยิ่งช้ำ ยิ่งเห็นเขาไปเที่ยวกัน ยิ่งเห็นเขาไป ไปไหนมา โดยที่เขาไม่สนใจเราเลย ทุกข์กว่าเก่า ตัดอกตัดใจจริงๆค่ะ โอเคไหม อ่ะ ไปดูเขาคนนั้นของคุณกัน เขาเป็นไงบ้างหลังจากที่คุณกับเขาไม่ได้พูดไม่ได้คุย ไม่ได้เจอไม่ได้เจอ ต่างห่างหายเงียบกริบกันไป หรือต่างที่จะมีความรู้สึกที่มัน คุณอาจจะใช้คำพูดอะไรกับเขา ทำให้เขาโกรธอะไรอย่างเงี้ย หรือคุณก็โกรธเขาไปรับรู้อะไรมาอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ไหนดูสิเขา เขาเป็นยังไงบ้างชีวิตหลังจากที่ไม่มีคุณหรือหลังจากที่เราไม่ได้คุยกัน หลังจากใช้สงครามเงียบสงครามประสาทใส่กันเนี่ย ชีวิตเขาก็ยากลำบากอยู่นะ มีความเหน็ดเหนื่อย มีความรักเยอะมากเกินไปมั่ง มีความหึงหวงนะ ในที่นี้มีความเกิดความหึงหวงไหม ความรักเกิดจากความหึงหวงไหม เลยทำให้ความสัมพันธ์ไปไม่ได้ด้วยดี เขาพยายามนิ่งอยู่ในที่ของเขา The Fool เขาเริ่มต้นใหม่แล้วหรือเปล่า สามถ้วย โอ้ ยังวนเวียนอยู่กับความรักความสัมพันธ์ที่เป็น third party ค่ะ น่าจะ choice เยอะ น่าจะมีทางเลือกเข้ามาเยอะ น่าจะเป็นลักษณะของคนที่ละลาปาร์ตี้ร่องรอย The Fool The Fool กับลักษณะสามถ้วยเป็นการร่อนราร่องรอยในความคิด แต่ว่าในการกระทำในความคิดในการกระทำไปเริ่มต้นโฟกัสงานเงินของเขาค่ะ สิ่งที่เขามุ่งมั่นจริงๆนะตอนนี้คืองาน อยากประสบความสำเร็จด้านงาน หรือมีหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องของงาน หรือมีเรื่องของงานเขาอาจจะ อาจจะนอกเหนือจากงานประจำอาจจะมีไอเดียเกิดความคิดเกี่ยวกับการทำธุรกิจ การลงทุนร่วมหุ้นกับเพื่อนทำอะไรสักอย่าง เออ เขามีคนเข้ามาเรื่อยๆ Judgment การปลดปล่อยห้าดาบจริงๆด้วยทะเลาะกัน โอ้ยไพ่ของการ โอ้ไพ่คนละชุดนะ ไพ่ออกมาเหมือนกันเลย รักกันนะ แต่ทะเลาะกัน ไม่รู้ทะเลาะกันเรื่องอะไร หรือว่าคุณอาจจะแบบไปพูดจาอะไรที่ทำให้เป็นการทิ่มแทงใจเขา ทำให้เขารู้สึกถึง ความรู้สึกที่มันเหนื่อยล้า พักเบรก สี่ดาบ รักษาแผลกายแผลใจเหมือนกัน ถามว่ารักคุณไหมก็คงมีความรักอยู่ตรงนี้ เพราะว่ามันมีไพ่ของ Ace of Cup ขึ้นมา รักกันชอบกัน แต่ต่างคนต่างมีอีโก้ ต่างคนต่างมีศักดิ์ศรี หรือต่างคนต่างคิดว่ามีดีหรือเปล่า เพราะฉะนั้นในความรักความสัมพันธ์นี้ แล้วมันมี third party หรือเปล่า ความสัมพันธ์ที่เป็นคนสามคนสามความ อืม เขาอาจจะเคยเป็นเพื่อน เพื่อนร่วมรุ่นสมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัย เพื่อนร่วมงานก็ได้ King of Cup ค่ะ King ถือถ้วยสองเหรียญ เขาก็รอคุณอยู่นะ เขารอคุณอยู่นะ คุณต่างคนต่างคิดไปคนละทิศละทางหรือเปล่า มีเรื่องเข้าใจผิดกันไหมคะ มีเรื่องที่เราไปส่องไปรับรู้มา แล้วเราคิดเองเออเอง ซึ่งอีกคนหนึ่งก็เงียบ อีกคนหนึ่งก็เฉย อีกคนก็ไม่อธิบายอะไร ปล่อยให้คุณเข้าใจผิด เขาเข้าใจผิดไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้ เขาเข้าใจผิดคุณ คุณเข้าใจผิดเขา แล้วเขาก็ปล่อยเรื่องราวให้มันเนิ่นนานต่างคนต่างแยกกันไป เขาก็ไม่คิดจะง้อเรา เราก็ไม่คิดจะง้อเขา เพราะเราก็ถือว่าเราไม่ผิดอะไรอย่างนี้เปล่า นะจ๊ะ คุณอาจจะคุยกับราศีธนูค่ะ ราศีธนู ราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูลมเมถุนตุลกุมนะจ๊ะ น้ำกรกฎมีความพิจิก เขาน้อยใจคุณ เขาบอกว่าน้อยใจหรือเสียหน้าด้วย มีความรู้สึกว่าทำไมฉันต้องง้อเธอด้วย อ่า เพราะฉันไม่ได้ผิดนี่ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด เขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าคุณไปรับรู้อะไรมาหรือเปล่า The Devil คุณสองคนยังฝันเห็นกัน ยังคิดถึงกัน ต่อให้ห่างไกลกันไปแค่ไหน ในหัวใจลึกๆก็ตัดกันไม่ขาด ยังเฝ้าคิดถึง ยังเฝ้าอะไรอาวรณ์ ยังมีคำถามที่อยู่ในใจว่าเขาคิดถึงเราไหม เขาไม่แคร์เราเลยเหรอ ทำไมเขาไม่รักเราเลยเหรอ ทำไมห่างกันแบบนี้แล้วเขารู้สึกยังไงบ้าง มันเป็นคำถามที่เขาก็อยากถามคุณ มันเป็นคำถามที่คุณก็อยากถามเขา มันเป็น The Devil เป็นไพ่ของความรักความผูกพันกันมาแต่ชาติอดีต เพราะฉะนั้นชาติอดีตของคุณอาจจะเคย อ่า เป็นคนในกรรม เขาเรียกวิบากกรรมกันมาก่อน ชาตินี้ถึงมาเจอกันเพราะเป็นกรรม เพราะคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว หรือเป็นคนที่มีคนตัวจริงของเขาอยู่แล้ว มีคนข้างกาย ถ้าไม่เป็นเขาก็คือเป็นคุณนั่นแหละนะจ๊ะ คุณอาจจะคุยกับราศีมังกร และเขาคนนี้เป็นคนชอบในเรื่องของเซ็ก เรื่องของกิเลส เรื่องของความสัมพันธ์ใดๆที่เข้ามาเนี่ย เอาไหม เอาหมด เอาหมด แต่ความสัมพันธ์ต้องเป็น The Fool เป็นลักษณะของรักสนุกแต่ไม่ผูกพัน ถ้าใครให้ก็เอา ไม่ได้บังคับใคร ถ้าใครก็เรียกหวานเสน่ห์ หวานแห อ่อย อ้อย ไปตามเรื่อง ถ้าชอบก็มา <laughs> เออเขาก็ไม่ได้บังคับใคร ประมาณนั้น ใช่ปะ เออประมาณนั้น คุณอาจจะไปชอบเขาไปหลงเสน่ห์เขาเอง โดยที่เขาก็ไม่ได้หลอกลวง เขาอาจจะบอกคุณว่าเขามีคนของเขาแล้ว แต่คุณก็อาจจะมองเขาไปแล้วคิดว่าเขาจริงใจดี ซึ่งการที่เขาจริงใจดีนั้น คุณก็อาจจะไม่ได้รู้ท่าแท้ของเขา ว่าการที่เขาชอบคุณเขาอาจจะชอบในเรื่องของเซ็ก ในเรื่องของเงินทอง ในเรื่องของการตอบสนองในตัณหาราคะ อะไรอย่างเงี้ย แต่คุณมองเขาเป็นคนดีมากประมาณนั้นหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า อ่ะ ทำไมความสัมพันธ์นี้มันไม่ชัดเจนไหนดูซิ มาดูสาเหตุกันดิ ทำไมถึงไม่ชัดเจน เขาไม่ชัดเจนกับคุณหรือคุณไม่ชัดเจนกับเขาเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วทำไมเขาถึงไม่ชัดเจนแล้วเขาอยากชัดเจนไหมและคุณล่ะอยากชัดเจนไหม มาดูซิ ในความสัมพันธ์นี้มันมีเหตุผลกลใดหรอที่ความสัมพันธ์นี้ไม่ชัดเจนทำไมถึงไม่ชัดเจน ทำไมความสัมพันธ์นี้ไม่ชัดเจนคะ The Devil มันจะชัดเจนได้ยังไงนี่เมื่อเขามีตัวจริงอยู่แล้วและในความสัมพันธ์นี้คนบางคนอยากได้แค่เซ็กแค่เรื่องของสิบแปดบวกหรือมันมีการดึงจิตดึงใจในเรื่องของเซ็กกิเลสตัณหาหรือว่าคุณอาจจะดูแบบเซ็กซี่คุณอาจจะดูแบบ น่าค้นหาคุณอาจจะเป็นแรงดึงดูดมหาศาลมันเป็นรักในความลับหรือเป็นรักที่แอบคบแอบคุยแอบชอบแอบกิ๊ก กันมันก็ชัดเจนไม่ได้อยู่แล้ว นะคะ ในความรักครั้งนี้เออมันชัดเจนไม่ได้เพราะคุณอาจจะเป็นแค่ช้อยเป็นแค่ทางเลือกเป็นแค่คนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเขาผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเขามีครอบครัวแล้วจะชัดเจนได้ยังไงเออในเมื่อคนคนนี้มีครอบครัวมีลูกสองคน เออ อ่า คนคนนี้มีลูกสองคนเขารักครอบครัว คนคนนี้เป็นคนใจร้อนเขาส่องคุณอยู่นะ เขาส่องคุณอยู่เป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจในความสัมพันธ์ใดๆก็ตามที่เข้ามาเนี่ยเขาก็มองว่าเขาก็ไม่ได้บังคับใครทุกคนรู้สถานะของเขาและทุกคนพร้อมจะเข้ามาตรงนี้เพราะฉะนั้นเขาไม่สามารถให้ความชัดเจนกับใครได้ทั้งนั้น เข้ามาเอง แปดไม้เท้าอะไรต่อเสอะไรกันอะไรกันอะไรก่อนความรักในความลับ คุณกับเขาเป็นความรักในความลับเพราะฉะนั้นความรักในความลับก็หาความชัดเจนไม่ได้จะเป็นตัวจริงไม่ได้ค่ะคุณรู้เขารู้ช่วงนี้เขาก็เป็นคนมีเสน่ห์คุณเองก็เป็นคนค่อนข้างมีเสน่ห์เซ็กที่ดึงดูดสิบแปดบวกล้วนๆคุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากดึงดูดให้เขาหลงไหลอยากมองคุณในเรื่องของเซ็กเรื่องของสิบแปดบวกเรื่องของความสัมพันธ์ฉาบฉวยอะไรอย่างนี้ก็ได้เขาอยากทักคุณมานะ เขาอยากทักคุณมาบางคนจะเกิดการทักกันแบบกระทันหันทั้งๆที่เงียบกันไปแล้วเออรอไว้ คุณกับเขาเกิดการทะเลาะกัน อาจจะเกิดการทะเลาะกัน อ่า เกิดการทะเลาะกัน ใช้คำพูดที่รุนแรงใส่กันใช้คำพูดที่รุนแรงใส่กันและเขาอาจจะไม่พอใจในสิ่งที่คุณพูดคุณอาจจะไปพูดจี้ใจดำเขา ซึ่ง ซึ่งรับไม่ได้เอออะไรอย่างเงี้ยหรือเขาพูดจี้ใจดำคุณ พูดจาหยาบคายรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย ความสัมพันธ์ที่คุณเองก็อดทนในความสัมพันธ์นี้มานานแล้วคุณอดทนในความสัมพันธ์นี้คิดว่าสักวันหนึ่งเราอาจจะเป็นคนที่เขารักก็ได้ โดยการที่ถ้าเรามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งเราก็ยังมองเห็นว่าเขาอาจจะผูกพันกับเราเขาอาจจะรักเราหลงเราอะไรอย่างเงี้ยแต่เขารักครอบครัว อืมคุณสงสัยว่าเขาคิดไงกับคุณกันแน่ คุณสงสัยว่าเขามาหลอกลวงคุณทำไมคุณสงสัยว่าในความสัมพันธ์นี้เขาจะเอายังไง อ่าสามถ้วยสามความสาม คุณกับเขาอาจจะเป็นเพื่อนสมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัยเพื่อนร่วมรุ่นร่วมงาน เขาแค่อยากกัก มีช้อยในความสัมพันธ์เยอะๆกักไว้ไม่คุยกับคนนู้นคุยกับคนนั้นคุยกับคนนี้ทุกคนในความสัมพันธ์ไม่มีความชัดเจนค่ะเพราะเขามีเจ้าของแล้วสถานะแบบนี้คือแค่สิบแปดบวกโอเคไหมถึงไม่ชัดเจน <laughs> คุณต้องการความชัดเจนไหมไฟ คุณต้องการความชัดเจนไหมคุณต้องการไหมความชัดเจน สี่ สี่เหรียญ คุณเป็นคนมีเสน่ห์ค่อนข้างจะ มีเซนส์ดีเป็นคนเก่งเป็นเจ้าของกิจการก็ได้เป็นคนที่มี มีความเก่งในเรื่องของการทำงาน ความรัก เรื่องของ งานถ้าคุณมุ่งหมายในเรื่องของอะไรคุณจะนะงานนี้จะนำพาซึ่งไปสู่ความสำเร็จเดลเพื่อคุณรักเขา คุณรักเขาที่ผ่านมาอาจารย์มองว่าความสัมพันธ์นี้เกิดการหึงหวงกันเกิดขึ้นแต่หึงหวงกับใครล่ะก็อาจจะไม่ใช่ครอบครัวหรอกหึงหวงกับคนที่เข้ามาใหม่ต่างหาก เออเขามีกิ๊กอีก เขามีกิ๊กอีกไม่ใช่ครอบครัวไม่ใช่เมียไพ่สลับกันเองนะคะสลับกันเอาเองนะ King of Pentacles เขานิ่งเฉยกับคุณอ่ะ เขานิ่งเฉยกับคุณแล้วก็เขาเย็นชาเขานิ่งเฉยเหมือนเราทักไปก็ไม่อยากตอบ แล้วก็ทำเหมือนเป็นทองไม่รู้ร้อนทำเหมือนไม่รักเราทำเหมือนไม่ใส่ใจเรา บางครั้งดูเหมือนใส่ใจบางครั้งดูเหมือนเย็นชาประมาณนั้นคุณอาจจะคุยกับเมถุนแล้วก็กันพฤษภกันมังกร เขาอยากทักคุณมาหรือจะมีอะไรเกิดขึ้นแบบกระทันหันหรือคุณไปรับทราบข่าวสารไม่ทางตรงก็ทางอ้อมเกี่ยวกับเขานะ ความสัมพันธ์นี้เขาอยากชัดเจนไหมหรออืม Justice The Devil ก็ยังขึ้นมาอยู่อีก เขารักคุณเขาบอกเลยเขารักคุณถามว่าเขาอยากชัดเจนไหมเขาอยากไหมเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์ เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์และเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนไหมเขาว่าเขาชัดเจนแล้วนะ เขาบอกว่าเขาชัดเจนแล้วเพราะคุณกับเขาอาจจะมีข้อตกลงร่วมกันเรียบร้อยแล้วคุณกับเขาอาจจะคุยกันในเรื่องของข้อตกลงในการอยู่ตรงนี้ อ่าประมาณเหมือนฉันบอกว่าฉันมีครอบครัวแล้วนะเธออยู่ตรงนี้รับได้ไหมตอนนั้นคุณก็บอกคุณอาจจะบอกว่ารับได้โอเคคุณรับได้ทุกอย่าง เออแต่เขาบอกเขารักคุณนะ เออประมาณนั้นเขาบอกเขาชัดเจนกับคุณไปแล้วเขาบอกคุณทุกอย่างแล้ว หรือเขาก็บอกเขาว่าเขารักคุณแต่รักนั้นมันมีเงื่อนไขซึ่ง เขาคิดว่าคุณรับเงื่อนไขเขาได้ เพราะฉะนั้นถามว่าเขาอยากชัดเจนไหมเขาอยากชัดเจนเขาอยากกินคุณไปยาวๆอ่ะ The Devil <laughs> แอบกินกันไปยาวๆอ่ะเขาบอกเขาบอกคุณหมดแล้วนี่นะ อะไรที่คุณไม่รู้ล่ะไฟ เขาบอกแล้วเขามีครอบครัวแล้วเขาบอกให้คุณอยู่ตรงตรงไหนของของความสัมพันธ์นี้เขาบอกคุณรู้แล้วคุณเข้าใจแล้วคุณรับได้แล้วและคุณจะเรียกร้องหาอะไรไฟ <laughs> แต่คุณอาจจะคิดคุณอาจจะคิดว่าสิ่งที่เขาบอกคุณอย่างเช่นเขารู้คุณรู้ว่าเขามีครอบครัวแล้วคุณเข้าใจได้เนื่องในครอบครัวของเขาแต่เขาไม่ได้บอกคุณนี่ว่าเขาไปมีกิ๊กคนอื่นเองคุณเลยไปหึงคนอื่นซะหรือเปล่าใช่ไหม เขาก็ไม่ได้บอกคุณว่าฉันมีคนอื่นเยอะแยะคุยคือจริงๆเขาคือคุณอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ไปหึงครอบครัวเขานะไม่ได้เป็นหึงเมียเขาไม่ได้ไปหึงผัวเขาแต่คุณไปหึงกิ๊กกิ๊กกิ๊กของเขาที่เขาซ่อนไว้ต่างหากใช่ปะตอบในเม้นต์ด้วย <laughs> คุณอาจจะคุยกับราศีตุล คุณล่ะอยากชัดเจนไหม ไฟคุณอยากชัดเจนไหมเมษสิงห์ธนู คุณอยากชัดเจนกับเขาไหมคะ The Sun คุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นยูทูบเบอร์เป็นนักร้องนักดนตรีเออเป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเองจริงๆคุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองเลยนะคุณมีความสุขมีชื่อเสียงมีเงินทองมีเกียรติยศมีศักดิ์ศรีมีทุกอย่างเลยคุณเป็นคนโฟกัสกับงานนะตอนนี้คุณคุณอาจจะเป็นคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวก็ได้ลักษณะของคุณอาจจะมีเรื่องหลายๆเรื่องที่คุณ ที่คุณต้องแบกรับปัญหาของครอบครัวปัญหาของชีวิต ความชัดเจนของคุณ The Empress อ่าโอเค ถามว่าคุณอยากชัดเจนไหม อยากชัดเจนใน ในความสัมพันธ์นี้มากกว่า คุณรู้สถานะคุณรู้ตำแหน่งคุณรู้หน้าที่คุณรู้ทุกอย่างค่ะเพียงแต่ความชัดเจนของคุณน่ะคุณต้องการอะไรรู้ไหมคุณต้องการความสุข คุณอาจจะเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วคุณอาจจะมีลูกมีเต้าเป็นแม่ม่ายก็ได้พ่อม่ายก็ได้คุณหาเงินเองได้ชีวิตคุณ perfect ชีวิตคุณดูแลคนอื่นได้ดีชีวิตคุณมีเงินมีทองมีหน้ามีตาในสังคมชีวิตคุณไม่อายใครแต่สิ่งที่คุณอยากชัดเจนกับเขาคืออะไรคือความสุขคือการเติมเต็มคุณอาจจะอยากได้คนสักคนที่เอาไว้คุยด้วย เอาไว้ปรับทุกข์เอาไว้คุยด้วยเอาไว้กินข้าวด้วยเอาไว้ เป็นความสัมพันธ์ที่มีความต้องการกันและกันเติมเต็มซึ่งกันและกันแต่คุณจะไม่ก้าวล้ำคุณจะไม่ก้าวล้ำในส่วนของของเขาแต่คุณอยากให้เขา ทำให้คุณมีความสุขอะ ทำให้คุณมีความสุขคืออะไรทักไปก็ตอบว่างๆก็กินข้าวกันว่างๆก็เจอกันไม่ว่างก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องการแบบนั้นแต่ในไพ่ของเขาที่อาจารย์เห็นคือ เขาไม่ตอบสนองอารมณ์และความรู้สึกเขาอยากได้เซ็กกับคุณอย่างเดียวอ่ะเขาไม่อยากกินข้าวคุณอ่ะเขาไม่ได้อยากดูแลคุณอ่ะคือเขามีคนดูแลมากอยู่แล้วครอบครัวเขามีคนดูแลแล้วเหมือนเขาเองอ่ะก็เหนื่อยกับชีวิตครอบครัวเหนื่อยกับเมียเหนื่อยกับลูก เขาก็เลยมาหาทางออกมาหาความสุขส่วนตัว ซึ่งเขาก็คงไม่อยากรับรู้เรื่องของคุณเขาก็อยากได้เรื่องของเซ็ก การตอบสนองในอารมณ์ความรู้สึกแค่นั้นแต่เขาไม่ได้มีใจเลยนะสิ เพราะเขาเฉยเพราะเขานิ่งเพราะเขาไม่ได้มีใจกับคุณแบบนั้นเพราะเขาไม่ได้รักคุณไงเขาต้องการแค่เซ็กเขาไม่ได้รักคุณในเรื่องของแบบ ต้องเติมเต็มในเรื่องของอารมณ์ต้องเติมเต็มในเรื่องความรู้สึกเขาไม่ได้แคร์คุณเลยเขาอยากจะได้ในสิ่งที่เขาอยากได้คือเซ็ก เขาไม่ได้อยากจะต้องมาคอยกินข้าวยังคิดถึงนะเป็นห่วงนะเขาไม่ได้เขาไม่ได้ให้ตรงนั้นเขาให้แต่ความเฉยชาถ้าเขาอยากมาหาเขาจะไลน์มาเขาจะโทรมาเรียกเราออกไปเจอกันเจอกันเสร็จแยกทาง แล้วเขากลับไปอยู่กับครอบครัวเขามีความสุข แต่ในขณะที่เดียวกับคุณเนี่ย คุณอยากเจอเขาโอเคคุณ happy อยากเจอเขาคุณ happy แต่พอกลับมาทักกันคุยกันส่งสารหากัน ก็ไม่ได้ บางทีเขาอยู่ครอบครัวก็ทำไม่ได้บางทีไลน์ไปเขาก็ไม่ตอบอะไรประมาณนี้หรือเปล่า มันเกิดขึ้นแบบนั้นหรือเปล่า มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่า การที่คุณคิดการที่คุณคิดว่าคนนี้คือความสุขอ่ะคุณคิดผิด คุณคิดผิด เพราะทุกอย่างเป็น The Hangman เนี่ยคุณถูกแขวน คุณกลับเอาใจของคุณใจของคุณไปยึดติดกับคนคนนี้ คุณคาดหวังกับเขา และเขาไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคาดหวังมันทำให้คุณเสียใจมันทำให้คุณรู้สึกแย่รู้สึกนอยแต่คุณก็ตัดเขาให้ขาดแล้วเดินออกมาแล้วนะคุณก็ตัดเขาให้ขาดถามว่าคุณอยากได้ความชัดเจนไหมเหรอความชัดเจนหมายถึงความซื่อสัตย์หรือความสุขมากกว่าถ้าความชัดเจนในความสัมพันธ์ The Moon คุณอาจจะไปรับรู้เรื่องราวของเขาว่าเขาไปคุยกับคนอื่น ไปแอบส่องแอบมองและเห็นว่าเขาไปคุยกับคนอื่นเขาแอบปิดบังซ่อนเร้นนอกจากครอบครัวของเขาเขายังแอบไปกิ๊กกับคนอื่นมันทำให้ความลับมันถูกเปิดเผยมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่า ความรู้สึกของคุณที่มองเขาดีๆกลายเป็นพังถล่มทลายไปเลยตอนแรกคิดว่ามันดีที่ไหนได้เขาเป็น The Fool ตอนแรกคิดว่าเป็นคนดีที่ไหนได้เป็นพวกรักสนุกเป็นพวกเห็นแก่ตัวเป็นพวกรักตัวเองเป็นหลักเป็นพวกเที่ยวเล่น ในความสัมพันธ์ของทุกๆความสัมพันธ์ The Fool เป็นลักษณะของคนที่ยังไม่ได้มีความสัมพันธ์ไม่ได้คิดอยากจะลงเอยกับใครยังเที่ยวเล่นชอบรักสนุกไม่ผูกพันไปเรื่อยกับคนทุกๆคนที่เข้ามาในในวงเสน่ห์ของเขา นั่นแหละทำให้คุณคิดมากนั่นแหละคือทำให้คุณผิดหวังนั่นแหละคือทำให้คุณต้องเสียใจ นั่นไงห้าถ้วย นั่นแหละสิ่งที่คุณคุณคาดหวังในตัวเขามากเกินไป ไฟ คุณคิดดูว่าเขาถ้าเขามีครอบครัวแล้วและเขาทรยศหักหลังกับครอบครัวกับเมียเขามาเอาคนอื่นได้และเขาจะไม่ทรยศคุณไปเอาคนอื่นอีกไปเอาคนอื่นอีกหรือ คุณคิดผิด จะมาคิดว่าอุ้ยชีวิตฉันไม่เคยนอกใจเมียเลยฉันมานอกใจเมียเพราะฉันรักเธอเพราะฉันเห็นเธอแล้วฉันรักไม่มันโกหก <laughs> เขาโกหก เขาโกหกใครจะมาบอกว่าอ๋อนอกจากเมียฉันแล้วเนี่ยฉันก็มีเธอนะแล้วฉันก็มีคนนี้คนนี้คนนี้อีกนะใครมันจะมาบอกมันก็ต้องพูดว่าตัวเองเขาก็ต้องพูดว่าตัวเขาดีเขาก็ต้องพูดว่าตัวเขาไม่เคยทำเขาก็ต้องพูดว่าตัวเขาเลิศ ไม่งั้นคุณจะไปหลงคารมเขาเหรอใช่ปะเออมันถึงทำให้คุณเสียใจไอ้กันมาอีกแล้วไอ้กัน <laughs> กันไปทุกธาตุค่ะกันไปทุกธาตุ The Hermit บางทีคุณไตร่ตรองละคุณพินิจพิเคราะห์ตกตะกอนแห่งความคิดแล้วว่า อยู่ตรงเนี้ย ทุกข์ คุณอยู่ตรงนี้คุณทุกข์คุณอยู่ตรงนี้คุณเหงาแต่การอยู่ตรงนี้การอยู่ตรงนี้การที่คุณไม่มีใครและคุณเหงาแล้วคุณมีความรู้สึกโดดเดี่ยวหรือทุกข์เนี่ยก็ยังดีสักกว่าการที่เข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ต้องเจ็บปวดหรือเปล่า คุณเริ่มตกตะกอนในความคิดแล้วคิดได้คุณถึงเดินออกจากความสัมพันธ์นี้มาหรือเปล่า King of Swords เพราะคุณเองคุณก็คิดว่าคุณก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกันนะฉันก็มีดีฉันก็มีศักดิ์ศรีฉันก็เป็นหนึ่งในตองอูหน้าตาฉันก็ดีเงินทองฉันก็มีชื่อเสียงฉันก็มีไปไหนใครก็รักชื่นชมยินดีแต่กลับมาอยู่ตรงนี้กลับด้อยค่า คุณกำลังกลับมารักในคุณค่าของตัวคุณเองและคุณกำลังกลับมาให้ค่า การเริ่มต้นใหม่ของคุณนั้นเริ่มกลับมามองเห็นว่าคุณมีค่ามากพอที่ใครใครใครจะเข้ามา และเลือกคุณ ไม่ใช่เขาไม่เลือก คุณก็มีสิทธิ์เลือกได้เช่นกันไฟเมษสิงห์ธนู ไม่ใช่ว่าคนทุกคนมันจะมีค่าเขาคิดว่าเขามีค่าตัวคุณเองก็มีค่าแล้วแต่ว่าเราจะให้ค่าของเรามากแค่ไหนเราไม่ไปวิ่งตามอะไรที่มันไม่ใช่ของเราวันหนึ่งถ้าคนคนนี้ไม่ได้ให้ค่าของเราการไปวิ่งตามไปกอดเข่าเขาไปร้องไห้ไปให้เขากลับคืนมาก็เปล่าประโยชน์นะจ๊ะไฟอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ